จริงๆแล้ว มันยังมีอะไรอีกเยอะนะครับที่ มีบางคนยังไม่รู้นะครับ เรื่องของนักข่าว นะครับ ที่โดนกระทำเช่นเดียวกัน ผมคิดว่าเรื่องนี้นะประชาชนต้องรู้รู้บ้างนะครับว่าที่บ้านกกอกเนี่ย มีนักข่าวโดนกระทำเช่นเดียวกัน ส่วนจะเป็นนักข่าว คนไหนเนี่ยผมคงไม่บอกแต่ว่าเป็นนักข่าวหญิงแล้วกันนะครับ ถูก นะครับ ว่าที่ผู้ต้องหาคนสำคัญ ที่ผมดูดวงชะตาแล้วนะครับ ไม่น่าจะรอด นะ ไม่น่าจะรอด ภายในเดือนเมษาแน่นอนนะครับ อันเนี้ย ผมคิดว่า นักข่าวที่ไป บ้านกกอก น่าจะบอก ประชาชนบ้างนะ ว่า ใครที่ไปลุ่มล่ามกับนักข่าวสาว นะครับ ใครที่ไปลุ่มล่ามกับนักข่าวสาว นะ ผมคิดว่าเรื่องนี้ สื่อไม่ว่าจะเป็นช่องแปด นะหรือไทยรัฐ ควรจะบอกประชาชนบ้าง อย่าปล่อยให้สื่อถูกกระทำ นะโดยที่ไม่มีใครกล้าเปิดโปงหรือกล้าเปิดเผย นะครับ เราทำงานมา ตลอดเวลานะครับ หลายปี เราไม่เคยเห็นคนชั่ว แบบนี้เกิดขึ้น ในสังคม วิปริตของประเทศไทยในยุคนี้ ที่ ว่าที่ผู้ต้องหา กลับกลายเป็นดาราซูเปอร์สตาร์ แล้วก็เป็นคนที่ คนมองว่าเป็นคนดีของสังคม วันนี้ผมก็ดีใจนะครับที่หมอปลาเนี่ยนะครับกับพวก นะครับ ได้เลือกทางเดินที่ถูกต้องแล้ว นะ ผมก็ ดีใจที่เห็นภาพ การให้กำลังใจการการผูกข้อไม้ข้อมือการความเป็นลูกผู้ชายของหมอปลาที่นะครับยอมรับความจริงแล้วก็ ขอโทษนะครับต่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สังคมนะ ลูกผู้ชาย พวกเราทำผิด เป็นนักรบ นะครับทำผิดก็ขอโทษกัน นะครับสังคม ย่อมให้อภัยอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ อีกไม่นานนะครับกกอกจะต้องคืนสู่ความสงบสักที ยิ่งช่วงนี้ฝนตกเยอะๆยังไง ฝากหมอปลาแวะไปดูพญานาคด้วย มันจะทรุดไปมากกว่านี้ไหม นะครับ สิ่งที่เราอยากจะบอกสังคมให้ทราบว่าการบริจาคเงิน ในการสร้างพญานาค พรุ่งนี้ก็จะมีการเอาบัญชี statement มาดูว่า มีใคร บริจาคเงินในการสร้างพญานาค ที่มีเงิน เกินหลักหมื่น ขึ้นไป จะขอดูว่า มีบุคคลใดบ้าง ที่มีการโอนเงินเข้ามาจำนวนมาก ในการ จ่ายเงินทั้งหมดหนึ่งล้านสามแสนบาท แล้วก็มีการโอนตรงไปที่ร้านวัสดุก่อสร้าง นะครับ ต่างหากอีก ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมกันผมอยู่ที่ปตสพรุ่งนี้ตั้งแต่สิบโมงผมเชื่อว่าน่าจะเสร็จอย่างน้อยๆก็ต้องมีบ่ายสองบ่ายสาม กว่าจะเสร็จในเรื่องของการสอบปากคำในเรื่องของการ เปิดคลิปแต่ละคลิปแต่ละคลิป แล้วก็ระบุยืนยันว่าใครเป็นเจ้าของคลิปแล้วก็ใครเป็นว่าที่ผู้ต้องหา ในคดีบุกรุกป่าสงวนเพิ่มเติม นะครับ นอกจากนี้นะครับ คิวต่อไปก็จะเป็นคิวของเจ้าอาวาสนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย สำนักพุทธเนี่ยนะครับ เราได้มีการยื่นความจำนงแล้วว่า ภายในสัปดาห์หน้า นะครับก็จะมีการ ดำเนินคดีกับเจ้าอาวาสนะครับ ที่ปปป ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบหนึ่งห้าเจ็ดเพราะเจ้าอาวาสเนี่ยถือว่าเป็น นะครับเป็นตัวแทนสำนักพุทธซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับดังนั้นการที่ บัญชีวัดเนี่ยนะครับที่เจ้าวาดดูแล จะต้องมีที่มาที่ไปของเงิน ถ้าหากไม่มีการยื่นหรือไม่มีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ถูกต้อง ก็จะเหมือนกับ กรณีของ ที่มีการดำเนินคดีกับ เจ้าวาดหลายๆรูป นะครับที่ผ่านมา ทนายความคนหนึ่ง มีพฤติการในการข่มขืนเด็ก ข่มขืนผู้หญิง แต่วันนี้ มีการ ปลอม นะครับ ปลอมเอกสารสิทธิ์ ในการ ไปขอเป็นสภาทนายความไปขอที่สภาทนายความเป็นทนายความ และทนายความไม่รู้สภาทนายความไม่รู้ ปรากฏว่าบุคคลคนนี้เคยต้องโทษจำคุก จนถึงที่สุดมาแล้วในคดีข่มขืน นะครับและพรากผู้เยาว์เด็กอายุสิบสี่ปี สิ่งต่างๆเหล่านี้ ทนายคนนี้ เป็นทนาย เป็นทนายความของทนายคนดัง โซเชียลมีเดียคนหนึ่ง ที่มาฟ้องร้องผม นะครับ แล้วก็เรียกเงิน ผมด้วยหนึ่งล้านบาท พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า ทนายที่ข่มขืนเด็กทนายที่ข่มขืน ผู้หญิง นะ มีทนายโซเชียลมีเดียคนดัง เอามาเป็นทนายความในการฟ้องนายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ แล้วก็เรียกเงินหนึ่งล้านบาท อันนี้ เดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะได้เห็นข้อมูล และเราก็จะไปร้อง นะครับสอบถามที่เนติบัณฑิต แล้วก็ไปร้องที่สภาทนายความ ขอให้เพิกถอนการเป็นทนายความ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่า เรายังทำงานเชิงรุกเหมือนเดิม ผมมีคดีหนึ่ง ที่อยากจะเล่าให้พี่น้องประชาชนฟัง ต่อไป ในวงการ ข้าราชการเนี่ย จะเหนื่อยมากขึ้น จะมีการทุจริตมากขึ้น เพราะว่า ในอำเภอสังขบุรีจังหวัด กาญจนบุรี มีการปล่อยให้ แรงงานต่างด้าวแรงงานเถื่อน ลักลอบเข้ามาในประเทศไทยจำนวนมาก โดยที่มีฝ่ายปกครอง รู้เห็นเป็นใจ ในการปล่อยให้แรงงานต่างด้าวแรงงานเถื่อนที่ติดเชื้อโควิด มาเผยแพร่ นะ ในกรุงเทพมหานคร จนติดกันงอมแงม รัฐบาลไม่ได้มีความจริงใจในการแก้ปัญหา รัฐบาล มีความดีใจที่ประชาชนคนไทยติดโควิด โดยโดยแพร่มาจากสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรี เรามีการจับกุมผู้ต้องหา ที่เป็นแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองมาจำนวนมาก แต่คนที่ ดูแลพื้นที่ที่เป็นฝ่ายปกครอง ซึ่งเป็นลูกน้อง คนสนิทของปลัดกระทรวงมหาดไทย กลับได้รับความดีความชอบ ไม่ต้องถูกตั้งกรรมการสอบไม่มีการ ถูกลงโทษแต่อย่างใด กลับได้รับความดีความชอบ เพราะว่าเป็นลูกน้องของปลัดกระทรวงมหาดไทย สิ่งต่างๆเหล่านี้ เมื่อคุณ นะครับสนับสนุนให้มีแรงงานต่างด้าว เข้ามาโดยไม่มีการลงโทษทั้งนั้นที่เราได้มีการนะครับ กล่าวโทษไปแล้วได้มีการส่งทางปกครองวินัยให้กับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทราบแล้วผ่านสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปแล้ว แต่กลับไม่มีการลงโทษโดยผ่านปลัดกระทรวงมหาดไทย แจ้งแล้วก็ไม่มีการดำเนินการอะไรทั้งสิ้น ก็ยังปล่อยให้เข้ามาดังนั้นวันนี้ ทหารชายแดน นะครับตำรวจ นะครับหรือตชด.ที่อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีในด้านอำเภอสังขบุรีอำเภอทองผาภูมิอะไรต่างๆนี่ รู้สึกเหนื่อยล้ารู้สึก นะครับท้อแท้ ก็ปล่อยให้มันเข้ามาเยอะๆนะจะได้ติดโควิดกันรอบสามไป นี่คือสิ่งหนึ่งที่ มันน่าเศร้าสำหรับประเทศไทยที่ รัฐบาลชุดนี้ ไม่เคยปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันอย่างจริงจัง ปล่อยให้มีการนำแรงงานต่างด้าวเถื่อนเข้ามา ทะลักมาทุกวันวันหนึ่งสามสิบห้าคน สิบกว่าคนยี่สิบคนทุกวัน นะครับ ดังนั้นผมเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นในเมืองไทยตอนนี้ โควิด หลังสงกรานต์ผมว่า จะหนักหน่วงขึ้นเพราะว่า ประเทศพม่ามีการปฏิวัติรัฐประหาร มีการ ฆ่า นะครับ ชาวพม่า เกินสองร้อยศพแล้ว ดังนั้นจะมีการทะลัก สิ่งที่จะทะลักมาในขณะนี้ก็คือมีทั้งประจวบคีรีขันธ์ มีทั้งราชบุรี มีทั้งสังขบุรี ทองผาภูมิไซโยกต่างๆเหล่านี้ เข้ามาโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเจ็ดเนี่ยจะเข้ามาจำนวนมาก ดังนั้นเนี่ยเมื่อ คนที่อยู่ฝ่ายปกครองรับเคลียร์ รับดูแล ก็ปล่อยให้มัน นะเข้ามาเยอะๆชมรมก็ไม่ไปยุ่งแล้วเพราะถือว่า ทำดีไม่ได้ดี นะก็ปล่อยให้มันเข้ามา